สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่สอง กันยายนนะคะ เกือบพูดสิงหาคมละ เป็นวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็มา พูดคลิปกันต่อนะคะสำหรับ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งคราวนี้เราก็มาถึงไพ่ไพ่ The Lover นะคะ อันนี้ก็สวยทีเดียวนะคะ อยู่ในเรือกอนโดล่าเลยนะคะ เอ่อ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะ ก็จะเป็นไพ่ชุดโรแมนติกทารอตนะคะ เราก็มาดูความหมายไพ่นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดถามบอกว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า แน่นอนว่าไพ่ใบนี้ มันไม่ได้มีความหมายว่าคนรักเก่ากลับมา คือหมายถึงว่าความหมายตรงตัว มันไม่ได้แปลว่าคนรักเก่ากลับมา แต่มันเป็นความหมายในลักษณะเชิง say yes นะคะ เป็นความหมายในลักษณะที่ทำให้ทราบว่า อ่า เป็นไปได้เขาอาจจะกลับมา แต่ไพ่ใบนี้น้องเวลาน้องๆที่หัดดูไพ่เห็นแล้วปรากฏเป็นไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย ก็ อย่าเพิ่งคิดว่า เอ้ย ได้ The Lover เขาต้องรักเราแน่ เขาต้องกลับมาแน่เลย คือมองไพ่รอบข้างก่อนนะคะ สมมุติว่าเราเปิดไพ่ใบนี้เป็นใบที่สี่ แน่นอนเขาอาจจะกลับมา แต่กลับมาด้วยเรื่องอะไรล่ะ อย่าลืมว่าไพ่ใบนี้มันเป็นทางเลือก ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ ไพ่ใบนี้แปลว่าทางเลือกนะคะ ทางเลือก ตัวเลือก นั่นมันหมายถึงว่าการที่เขากลับมาเนี่ย แสดงว่าเขาต้องมีใครอีกสักคนหนึ่งอยู่ ถูกไหมคะ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในสองนั่นแหละ หรืออาจจะเป็นหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ เราไม่รู้แหละ แต่เราก็ต้องเป็นตัวเลือก อย่างน้อยสุดเขาต้องมีหนึ่งคนที่จะเปรียบเทียบ นั่นก็คือหมายถึงว่าเขากลับมาเป็นเพราะว่าเขาอาจจะต้องการใช้ระยะเวลากับเราอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อจะเปรียบเทียบระหว่างเรากับ ใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นยังไงคะ เขาเพิ่งเจอนะคะ คือพอการเปรียบเทียบเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เขาจึงจะมาสรุปว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า ดังนั้นไพ่ใบนี้ถ้าถามว่าคนรักเก่ากลับมาไหม กลับมา แต่กลับมาเลือก ไม่ได้บ่งบอกว่ากลับมาแล้วจะกลับมารักเรานะคะ กลับมาเพื่อเปรียบเทียบเรากับใครสักคนหนึ่ง แต่ในอีกความหมายหนึ่งถ้าเกิดว่า ไพ่ของเขามันดูเจิดจรัสมาก เราเปิดถามว่าเขาจะกลับมาไหม แล้วบังเอิญได้เดอะซันได้สองถ้วย แล้วก็อาจจะมีไพ่อะไรที่เป็นความรักสดชื่นอีกสักใบหนึ่ง แล้วก็มาต่อด้วยใบนี้ The Lover เป็นใบสุดท้าย นั่นมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะกลับมาหาเรานะ ไพ่มันอธิบายสถานการณ์ว่าเขาเจอคนใหม่แล้ว ดังนั้นเวลาได้ไพ่ The Lover เวลาเราถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหาหนูไหมคะ เวลาได้ไพ่ The Lover อะ เราอาจจะมองสามใบข้างหน้านิดนึงนะคะ ว่าสามใบข้างหน้าเนี่ยสวยงามมากหรือเปล่า ถ้าเกิดสวยงามมากๆ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าเขามีคนใหม่แล้วนะคะ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็จะเป็นในความหมายเรื่องการเลือก คือบางคนบอกว่า อ้าวมันแปลว่ากลับมาหาหนูไม่ได้เหรอ ได้ ถ้ามันมีไพ่ที่แปลว่าคนรักเก่าอีกใบหนึ่งมาเสริมนะคะ อย่างเช่นเราได้หกถ้วยอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็จะทราบแล้วว่าอันนี้เขากลับมาแล้วไพ่ The Lover เนี่ยจะเป็นตัวขยายให้ทราบว่าในการกลับมาเนี่ยต้องการกลับมาคบกับเราจริงๆนะคะ ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีใบนี้หัวกลับ ถ้า The Lover อันนี้หัวกลับแน่นอนเขาไม่กลับมาหาเราหรอกนะคะ แถมยังจะมีความคิดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นด้วย ว่าการคบกับเรานั้นเป็นเรื่องการตัดสินใจผิด หรือเราอาจจะไม่เหมาะสมกันก็ได้ อย่าเพิ่งไปโมโหโทโสนะคะ ถ้าเกิดไพ่ขึ้นอย่างนี้บอก อ๋อ แกว่าตัดสินใจผิดใช่ไหมที่แบบเคยมาคบกับฉัน อย่าเพิ่งไปโมโหโทโส เป็นเพราะว่ามันแปลได้หลายสถานะนะคะ อย่างเช่นแปลว่า เอ่อ คิดผิดที่มาคบกับเรานะคะ หรือหมายถึงว่าคำนวณดูแล้วไม่กลับมาดีกว่า เพราะว่าสถานะต่างๆแตกต่างกันเหลือเกิน เอ่อ น้องกับเขาก็อาจจะไม่เหมาะกันนะคะ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงว่ารักซ้อนก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดหัวกลับก็ไม่สมควรรับกลับมาหรอกค่ะ ต่อให้เขามาคุยนะ เป็นเพราะว่ามันจะมีอยู่แค่สามความหมายที่บอกนั่นแหละ คือเป็นความหมายในลักษณะตรงที่แบบว่ารักซ้อนนะคะ คือคบใครอยู่แล้ว หรือเป็นในลักษณะตรงที่ว่าไม่เหมาะสมกันนะคะ ส่วน เอ่อ อีกความหมายหนึ่งก็คือเขารู้สึกว่าเขาคิดผิดที่เลือกเรามาคบหานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอย่างที่บอกถ้าได้ไพ่หัวกลับก็ไม่สมควรละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับไพ่ The Lover นะคะสำหรับคลิป เอ่อ คนรัก เอ่อ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่ออนไลน์ชอบความหมายแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ